สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยังอยู่กันใน map เดิมนะครับ Pet Posse map ฝาแฝด Pet Simulator นะครับ อัปเดตก่อนแล้วกันนะครับ ผมไปได้สัตว์เลี้ยงมาจากที่เขาขายกันนะครับ คล้ายๆกับ Trading Plaza นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้ แต่ได้มาในราคาตัวละประมาณ 2-3 Robux นะครับ เนี่ย ตัวพลัง damage 1 ล้านเนี่ย ช่วยในการฟาร์มได้เยอะมากเลยนะครับ แบบมากๆเลยอะ จากทีแรกเนี่ย กว่าจะได้แต่ละแสนแต่ละล้านนะครับ นานเจ็ดๆตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ2,800,000เกือบจะ900,000นะครับ แต่ก็กำลังจะได้ไปละ โซนถัดไปนะครับ 2,999,000 3 ล้าน โอเค หลงตัวเลขหน่อยๆนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค แล้วก็ฟาร์มต่อ โซนสุดท้ายนะครับ8 ล้าน ไม่น่าจะยากนะ และก็ใช้ boost ด้วยนะครับ ที่ได้เมื่อวานอ่ะ ยังใช้ไม่หมดเลย boost คูณ2เงินนะครับ ใช้ไป1ใบ เดี๋ยวมารอดูนะครับ15 นาทีจะฟาร์มเงินได้เท่าไหร่นะครับ ผ่านไป1นาทีนะครับ ได้มาประมาณ 150,000โดยประมาณนะครับ เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะอยู่ ตอนนี้ได้เงินมาแล้วนะครับ1 ล้าน และก็ยังเหลือ boost เนี่ย7 นาที 40 วิ boost หมดเนี่ย น่าจะได้เงินมาสัก2 ล้านนะครับ ถ้ามี boost เยอะกว่านี้ก็แจ๋วนะ แต่มันมีอยู่แค่นี้ไง อ่ะ ฟาร์มต่อนะครับ เหลืออีก7 นาที จะได้2 ล้านเป๊ะๆหรือเปล่า หรือว่าบวกลบนะครับ boost คูณ2เงินนะครับ เหลืออีก8 วิ ตอนนี้ได้เงินมาแล้วเนี่ย2,100,000นะครับ 3 2 1ได้เงินมา 2,138,000 15 นาทีนะครับ ได้เงินมา2 ล้านเกือบจะ200,000ก็ นะ อย่างที่บอกไป ถ้ามันมี boost เพิ่มเนี่ย ก็จะดีนะ 149M เลยอะไม่อยากจะซื้อนะครับ ผมอยากจะเก็บเอาไว้ซื้อ game pass อันนี้นะครับ เนี่ย Super Lucky นะครับ กับ Lucky แต่ผมไม่รู้นะ ว่ามันจะซื้อข้ามขั้นได้หรือเปล่านะครับ เหมือนกับใส่สัตว์เลี้ยงอันนี้นะครับ มันซื้อข้ามไม่ได้นะ ใส่สัตว์เลี้ยง8ตัวเนี่ย มันต้องซื้อนี้ก่อนนะครับ ซื้อ6ตัวแล้วก็8ตัวนะครับ ตามลำดับ Lucky เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะต้องซื้อตามลำดับหรือเปล่านะครับ ขาดอีก6ล้านนะครับ น่าจะ1ชั่วโมงนิดๆ ก็น่าจะครบนะครับ8ล้าน ฟาร์มยาวๆ เร็ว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  รีบรีบเลยพ่อหนุ่ม8ล้านโอเค ปลดล็อกดิ รออะไรอะ กล่องใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพลังมันจะเท่าไหร่ 14 billion นะครับ ต่อ 1 กล่อง น่าจะนานอยู่นะครับ ต่อ 1 กล่อง ก็ กึ่งกึ่ง AFK ได้อยู่ ได้ทีละเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 2,000 นะครับ ได้ทีละ 2,000 ถ้ามี คูณ 2 เงินก็ แจ๋วเลยนะ แจ๋วเลย เงิน M ผมมีอยู่ 1,341 แม่ ขาดอีกนิดนะครับ ก็จะได้ซื้อ game pass อันนี้ ไม่นิดแหละ ไม่นิดเลยนะครับ เพราะว่า rebirth ได้ครั้งละ 15 นะครับ ก็เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ ทีนี้ก็ AFK ยาวๆนะ เมื่อกี้ไม่ได้จับเวลาไว้นะครับ แต่น่าจะ 2 นาทีได้เงินมา 430,000 นะครับ ก็เยอะอยู่นะ แต่ตู้สุ่มมัน 700,000 800,000 เลยไม่ใช่หรือ 750,000 เลยนะครับ ตู้สุดท้ายเนี่ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง ต้องฟาร์มยาวๆอ่ะฟาร์มทิ้งไว้ก่อนทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ 6 ล้านนิดๆ6,200,000นะครับ เดี๋ยวจะรอ rebirth นะครับ เพื่อที่จะ เอาเงินตัว M เนี่ย มาซื้อ game pass อันนี้นะครับ นี่1499อันนี้นะครับ ขาดอีก 8 mega coin หรือเปล่า มันคือ mega coin ใช่ไหมไอหน่วยเงินเนี่ย โอเค mega coin นะครับ รอ rebirth แป๊บนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ 4,650 เลเวล ต้องใช้ 5,600 นะครับ ถึงจะ rebirth ได้ อ่ะ รอแป๊บ รอแป๊บ โอเค แล้วก็ซื้อ game pass มันซื้อได้เลยหรือเปล่า โอเค ไม่ต้องข้ามขั้นนะครับ แล้วก็ ไปเลย ไปสุ่มเลย เปิด boost ด้วยนะครับ เพิ่มแบบ ความโชคดี โชคดี โชคดี <laughs> Ultra 1 very 1อ่ะโอเค เช็ค auto delete แป๊บ โอเค เปิดได้นะครับ โอ้ common 3ตัวติด ใช่หรอ มันใช่หรอเพื่อน เลยจะเชื่อ เอาหมดเร็ว หมดแล้ว <laughs> เงินหมดแล้ว very good เลยจะเชื่อจัด โอ้ รู้อย่างนี้สุ่มทีละตัวดีกว่านะครับ เนี่ย ดูดิ โอ้ สุ่ม auto คือแบบ ไม่ได้อะไรเลย เอาขาดอีก 40,000อ่ะรอเงินแป๊บ ถ้าตัวนี้ epic มานะ โอ้โห ผมจะโกรธเลย ผมบอกเลย อ่ะ epic ปะ โอ้โห เลยจะเชื่อสุ่ม auto นะครับ ปวดจะปวด อ่ะเดี๋ยวค่อยมา up level นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตู้นะครับ ซีทาวโซนนี่ ตู้สุดท้ายเลย ทีละ250ล้านนะครับ ผมมีอยู่31 billion อ่ะอันนี้ต้อง auto delete นะครับ เหลือไว้เฉพาะ legendary อ่ะสุ่มยาวๆ หวังว่าตัวยักษ์จะมานะ เก็บ epic ไว้ก็ได้นะครับ เอาไว้ขายไง โอเค อันนี้คือเปิด boost เลยใช่ไหม ซื้อ game pass lucky แล้วใช่ไหม <laughs> ปวดจะปวดกับดวงว่ะ กระเป๋าเต็ม อ๋อ น่าจะยาวว่ะ ขายให้หมดเลยนะตัว epic อ่ะ เหลืออีก20 billion อ่ะค่อยมาสุ่มดีกว่านะครับ เยอะเยอะเยอะกระเป๋าไม่พอ แล้วก็ตู้สุดท้ายนะครับ คือตู้อันนี้นะครับ ที่ใช้เงินสีดำๆเนี่ยสุ่ม ผมมีอยู่4ล้านเกือบจะ5ล้านนะครับ อ่ะยาวๆ โอเค epic มาหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพลังมันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดู เอาเหลือ3ล้านเร็ว โอเค ได้มาอีก2นะครับ ไว้จัด <laughs> ไว้โอ้โห รอบนี้ไม่มี epic ว่ะ เอากระเป๋าเต็ม พลังเท่าไหร่ epic 200,000เองเอออ่ะขายขายขาย อ่ะ ต่อ ได้อีก3ตัวสุดท้าย พอดีเลยใช่ปะอ่ะแถมอีก1ตัว โอเค แต่ได้มาก็ไม่ได้ใช้อ่ะ สุ่มทำไมก่อน <laughs> สุ่มทำไมก่อน ได้มาก็มาขายนะครับ แล้วก็อัปเกรดอันนี้ไปด้วยนะครับ นี่ ใส่ไป 1ตัว 1ตัว แล้วก็เลเวล3จัดไป เลเวล4ใช้700,000เลย ไม่พอละ ได้ตัวเดียวนะครับ ใช้เยอะจัด ตัวที่ไม่ได้ใช้ก็ขายไปเลยแล้วกันนะครับ2ล้านเลย ว้าว อ่ะ 700,000ไป 700,000ไป อ่ะ ได้อีก1ระดับนะครับ ระดับเลเวล5อีก1ตัว โอเค เลเวลสุดท้ายเนี่ย ใช้1,700,000เลยนะครับ อ่ะ พอก่อน ต้องพอแหละนะครับ <laughs> เงินหมด <laughs> พลัง2,100,000นะครับ ว้าว very good น่าจะมีอีกหลายโซนเลยนะครับ กว่ามันจะหมดโลกที่น่าจะเป็นโลกที่4นะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนนะครับ โซนถัดไปเนี่ย แต่สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับ โซนสุดท้ายของ โลกฟู้ดนะครับ โลกฟู้ดน่าจะชื่อโลกฟู้ดนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย